สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลานะครับ วันนี้ผมอยู่นะครับในทริปปลาช่อนบุฟเฟ่นะครับ ก็ทริปของนักล่าน้ำน้ำเปล่านะครับ หรือนาซีนะครับ วันนี้ก็ มาลุ้นกันดูนะครับ วันนี้เดี๋ยวรอเพื่อนๆนักตกปลาดูนะครับ วันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ของผมนะครับ ก็จะเป็น คัน hardcore นะครับ คัน hardcore lure ของกบสะออนนะครับ ก็ ใครที่สาย งบน้อยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าถูกนะครับ แล้วก็เหนียวแน่นอนนะครับ ยอมงอไม่ยอมหักนะครับ วันนี้เลยครับผมจะมา test นะครับ สายนะครับ พี อี พร้อมบวกนะครับ Power Hook นะครับ Power Hook ฝากไว้ด้วยนะครับเร็วๆนี้มีของแน่นอนนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถ pre-order ไว้ก่อนได้นะครับ ของมาแน่นอนนะครับ พร้อมบวกแน่นอนทุกสถานการณ์นะครับ ไหลลื่นตีไกล เดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้ผมจะได้ผลงานหรือเปล่านะครับ จะได้คลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ หรือจะได้กี่ตัวนะครับ ฝากนานาไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ เพจ เอ็ม Fishing แล้วก็เพจ Power Hook Thailand ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไปติดตามดูสินค้าได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปลุ้นกันครับ นี่นะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ คัน hardcore นะฮะ อันนี้ผมจะใช้วันนี้ผมจะลองใช้ปลาย ปลาย เอ็ม แอล นะครับเขาแถมให้สองปลายนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ไม่ถึงพันนะครับ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ก็เพราะว่าบ่อสภาพบ่อวันนี้ก็จะมันจะสั้นนิดนึงนะครับ ก็เลยเอาปลาย เอ็ม แอล มาลองดูนะครับ ว่าจะ งัดอยู่หรือเปล่านะครับ สาย พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ พี หนึ่ง นะครับ รอกซิลนะครับของ Euro Fishing นะครับ เบอร์ หนึ่งพัน นะฮะ สวยอยู่นะครับ กับคันนี่ครับ สีเขียว เจ็ดฟุตครับ อันนู้นก็เหมือนกันครับ หยดน้ำ คัน hardcore เหมือนกันครับ รอก hardcore เลยครับ รอกหยดน้ำ hardcore สองคันครับ สายงบน้อย จัดเลยครับ สวยแน่นอนครับ ยอมงอไม่ยอมหักฮะ เข้าไปดูติดตามสินค้าในเพจเขาได้เลยนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้โดยการที่ผมงบน้อยนะครับ แล้วก็มันเหนียวครับ ผมได้เอาครับ ลุ้นกันครับ ไม้แรกนะครับ โดนแล้ว หนึ่งตัวแรกครับ ไม้แรกเลย โดน ไม้แรกนะครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับ ไม้แรก ไม้แรก แต้มแรกครับ โดนแล้วครับ แต้มแรกมาเร็วนะครับวันนี้ โดนแบบงงๆ จะถึงฝั่งอยู่แล้วนะครับ เต็มคอ โดนแล้วครับแต้มแรกมาเร็วนะครับ นี่ครับ แต้มแรกมาเร็วลุยต่อครับ กัดกัดกัด กัดวิ่งนะครับ กัดวิ่งนะครับ สายวิ่งนะครับ โอ้โหสัตว์เออ อมอมไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่อยู่ แม่ ตัวดีซะด้วย ปล่อยสาปล่อยให้วิ่งแล้วนะ เป็นเรื่องอยู่ครับ ปลาอุ้ยปลาอุ้ย ตัวดีอยู่เนี่ย ปลายางปลายางช็อตโดดน่าจะเห็นเมื่อกี้นี้ เม็ดเลยครับ เหยียบยังอยู่นี่มา ทีก็หลุด ทีก็หลุด ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าโอ้โหโดดขึ้นฟังเองมานี่ <laughs> ไปนอนยางนอนยาง เรียบร้อยตัวที่สอง หนอนยางครับ ไม่ได้ต่อสายช็อค ไม่ได้ต่อสายหน้านะครับลองสาย พี อี เขา พร้อมบวกครับ ลุยลุย พี อี พร้อมบวก พี อี พร้อมบวก ลองดูนะฮะไซส์นี้ ไปตอดมาแล้ว ริมเลาะชายป่าแต่ปลาก็ผอมอยู่เนี่ย เอาเหยื่อหายไหนอะ ส่องหนอนยางไปดู แต้มสองครับหนอนยาง
สามตัวนี่ไซส์เท่ากันเลยนะ
เท่ากันเลย แต้มสามนะครับกินแบบไม่รู้เรื่องนะครับ มาแล้วครับ พี อี พร้อมบวกสีเขียวนะครับ มัวต้องคุยกันนะบอกว่าปลาหัวมุมกินเยอะหันมาอ้าปลากัด ทีก็ไม่อยู่ กินแล้ววิ่งเข้าหาตัวจะยกขึ้นอาปลาอยู่นี่หว่า หัวจิกนะบอยนะครับแล้วก็ปลายยางทรงซีแมนนะฮะกำลังฮิตเนี่ยหมานะครับตัวนี้หลายตัวนะครับ ก็ใส่บะหลิว ลองดูนะครับ ลุยกันต่อหาแต้มสี่ครับ แต้มที่สี่นะฮะตัวเล็ก แต้มที่สี่นะฮะ ปลายางนะฮะหัวจิกนะบอยห้ากรัมแล้วก็ เจโรนะครับเจโรสตาร์ใส่ใบสปินนะฮะ สักสี่ห้าขีดนะฮะอ้วนอยู่ตัวนี้ สรุปนะครับตอนนี้ เวลาประมาณสักเกือบเที่ยงแล้วฮะเดี๋ยวสักบ่ายโมงนะครับคาดว่าน่าจะต้องกลับนะครับ แต้มที่ห้าหายากมากเลยครับตอนนี้เงียบทั้งบ่อเหมือนกันครับก็เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวลุยต่ออีกประมาณชั่วโมงนะครับตอนนี้ได้สี่แต้มอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นนะฮะสุดท้ายจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพักกินข้าวนะครับตอนนี้ ครับสรุปผลงานวันนี้นะครับได้สี่แต้มครับตั้งแต่ครึ่งวันเช้านะฮะ ก็เดี๋ยวจะกลับเลยครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับผลงาน พี อี พร้อมบวกนะครับ Power Hook Estimo นะครับถักแปด ร้อยห้าสิบเมตรนะครับวันนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับแต่อันนี้มันเป็นอ่า กล่องมันเป็น หนึ่งจุดห้า นะฮะสีเขียวนะครับ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเหนียวนะครับลื่นตีไกลแน่นอนนะครับถักแปดนะครับเร็วนี้ก็ฝากเป็นตัวเลือกให้กับนานาด้วยนะครับสำหรับ พี่พร้อมบวกนะครับเอติโมนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ ฝากไปติดตามในส่วนของเพจ Powerhook Thailand ด้วยนะครับก็จะเป็นเพจคนไทยเองนะครับก็เร็วๆนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวสายนะครับแล้วก็เหยื่อตกปลาด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสี่แต้มวันนี้ ผลงาน